Salmon Phone แจก iPhone 11 ฟรี ใครอยากได้ดูคลิปนี้ให้จบนะ ตอนนี้ Salmon Phone มีอารมณ์อยากแจกอีกแล้วค่ะ เราเลยจัดโปรโมชั่นปังๆสำหรับเดือนกรกฎาคมนี้ เพราะมีสิทธิ์ลุ้นรับ iPhone 11 ด้วย เพียงแค่เปิดผ่อน 100 บาท รับส่วนลดไปเลย 800 บาท พร้อมสิทธิ์ลุ้นรับ iPhone 11 ฟรีด้วยนะ พร้อมได้ของแถมอีกจุกๆ เต็มกล่องเลย หรือจะเลือกเปิดผ่อน 500 บาท รับส่วนลดไปเลย 800 บาท พร้อมอาร์ตทอยฟรีไปเลย 1 จุ่ม โปรนี้ก็ปังเหมือนกัน ใครที่ชอบอาร์ตทอยแนะนำโปรนี้เลย หรือใครอยากเปิดผ่อนเบาๆนะคะ เปิดผ่อนแค่ 50 บาท รับส่วนลดไปเลย 500 บาท พร้อมของแถมไปเลยเต็มกล่อง การซื้อกับร้านเรานะคะ จะได้ของแถมอยู่แล้วนะคะ ทุกคน โปรนี้นะคะ จัดทั้งเดือนกรกฎาคมนี้เลย ส่วน iPhone 11 นะคะ ประกาศผลวันที่ 6 สิงหาคม ใครสนใจโปรไหนนะคะ สามารถจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์ทักแชทหาแอดมินเพิ่มเติมได้เลย ใครอยากมีสิทธิ์ลุ้นรับ iPhone 11 อย่าลืมมาเปิดผ่อนกันเยอะๆนะ อย่าลืมนะ ผ่อน iPhone ต้อง Salmon Phone